หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นักรบสีน้ำเงิน เดินหน้า พัฒนาเพื่อประชาชน ขจัดความยากจน ปลอดพ้นภัยยาเสพติด เพื่อชีวิตที่พอเพียง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่วงของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีคลื่นความถี่ FM 88.75 MHz AM 1512 กิโลเฮิรตซ์วันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลทำหน้าที่ดูแลคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับในช่วงของรายการนะครับรายการนำเสนอภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและวันนี้ครับมีภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับทราบครับ เริ่มต้นกันที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยท่านพันเอกนพดล ระวีวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จากกำลังพลจิตอาสาของหน่วยจำนวน 8 นายเข้าร่วมบริจาคโลหิตโครงการ 2.8 ล้านมิลลิลิตรสู้โควิดนทพ.เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 และเพื่อเป็นการสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์โดยมีกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 7 นายรวมยอดโลหิตทั้งสิ้นจำนวน 3,150 มิลลิลิตร ณ ศาลาประชาคมอำเภอแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีครับ มาที่ภารกิจของ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับโดยท่านนาวากาศเอกกรเอกศรีสมบุญผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำอาจารย์และนักศึกษาคณะมัณฑศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรวาดภาพงานสตรีทอาร์ตและก่อสร้างลานคนมอญในโครงการจัดทำแผนพัฒนาและฟื้นฟูคลองพระพิมลกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมณสถานีตำรวจอำเภอไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่คือข่าวประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ในรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดิน คุณผู้ฟังคุณผู้ชมติดตามข่าวย้อนหลังได้นะครับในชื่อเพจสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยปฏิการทหารพัฒนาติดตามทุกข่าวได้ที่นั่นครับรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินวันนี้ครับคงจะต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา